สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ต้องบอกว่าโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นในเดือนสิงหาคมนี้จะมีการเงินที่ดีที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้เป็นอย่างดีและตัวคุณนั้นก็จะมีพละกำลังที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งการงานให้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับเราจะมาเริ่มจากตัวตนวาสนาของชาวลัคนาราศีมังกรกันก่อนนะครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างในเดือนสิงหาคมนี้วาสนาของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีบ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะมีโอกาสที่จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตเป็นอย่างดีนะครับจะมีความสุขสบายในการที่จะทำมาหากินรวมทั้งในเรื่องของการเงินจะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต่างๆนานามากมายถือได้ว่าเป็นคนที่มีวาสนาในช่วงจังหวะเดือนนี้ได้เลยทีเดียวการงานการเงินนั้นจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างดียิ่งเลยครับ ในเรื่องของทรัพย์สินการเงินและหลักฐานบ้านช่องสภาวะแวดล้อมเกี่ยวกับชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คุณได้ไพ่พระแม่ธรณีและได้ไพ่พระกฤษณะบ่งบอกได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยคุณจะมีการงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงซึ่งจะทำให้การเงินของคุณนั้นสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ได้เลยทีเดียวนะครับแม้ว่าการงานของคุณนั้นอาจจะมีปัญหาอุปสรรคไปบ้างแต่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเป็นคนที่วางแผนทางการงานการเงินได้เป็นอย่างดีคุณจะสามารถที่จะมีการเงินไหลเวียนเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้ได้อย่างดียิ่งและคุณจะบริหารการจัดการในการวางแผนสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้อย่างดีสำหรับหลายๆคนนั้นมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองจากทรัพย์สินเงินทองเก่าๆหรือในเรื่องของการขายอสังหาริมทรัพย์ หรือบางคนนั้นอาจจะซื้อที่อยู่อาศัย ซื้อบ้านซื้อช่องให้กับตัวเองหรือกับครอบครัวก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องยอมรับว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้น มีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องของการงานใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับในเรื่องของนายหน้าที่ดินเกี่ยวกับในเรื่องของการก่อสร้างจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับสำหรับในเรื่องของญาติพี่น้องคนรอบข้างนั้นอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาอาจจะสร้างความเดือดร้อนหรือว่าคุณอาจจะไป ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูกับคนรอบข้างอาจจะทำให้คุณนั้นจะต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นอันจะทำให้คุณนั้นอาจจะต้องเดือดร้อนในบางสิ่งบางอย่างได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าคุณได้ไพ่พระทักษะบ่งบอกได้ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงเข้าไปช่วยหรือค้ำประกันใคร อย่าพยายามให้ใครหยิบยืมเงินคุณมีโอกาสที่จะสูญในเรื่องของหนี้สินหรือคุณอาจจะต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นเขาได้นะครับ ในเรื่องของบุตรบริวารในช่วงนี้ต้องยอมรับว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้น มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนค้ำชูจากบุตรหลานบริวารเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับจากลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาจะทำให้คุณนั้นสามารถที่จะปกครองคนได้เป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะทำให้ทีมงานมีการสนับสนุนในเรื่องของการงานการเงินของคุณนั้นให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นเนื่องจากคุณได้ไพ่พระอินทร์บ่งบอกได้ว่าคุณสามารถที่จะปกครองหรือควบคุมดูแลลูกน้องบริวารได้เป็นอย่างดีจะทำให้ลูกน้องบุตรหลานบริวารของคุณนั้นส่งเสริมทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างเหลือเชื่อเลยทีเดียวแต่อย่างน้อยที่สุดคุณจะต้องระมัดระวังถึงความคาดหวังในตัวคุณมากเป็นพิเศษเพราะเนื่องจากปัญหาอุปสรรคของคุณนั้นที่จะเกิดขึ้นอาจจะบ่งบอกได้ว่าคุณอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าคุณได้ไพ่พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรสิ่งที่คุณคาดหวังไว้อาจจะไม่ได้อย่างที่คิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยที่สุดคุณได้ลงมือทำคุณได้แสดงฝีไม้ลายมือในการทำงานในการหาเงินหรือหาช่องทางทางด้านการเงินต่างๆซึ่งจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่ดีมากทีเดียวแต่ก็อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณคาดหวังไว้ สำหรับในเรื่องของคู่รักคู่ครองช่วงนี้มีการอุปถัมภ์ค้ำชูกันเป็นพิเศษนะครับมีการเอื้อเฟื้อมีการเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันเอาอกเอาใจใส่กันมีโอกาสได้ของขวัญของรางวัลจากคนรักคู่ครองซึ่งถือได้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักแห่งการกระชับมิตรของชาวลัคนาราศีมังกรเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของปัญหาสุขภาพนั้น ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดสักนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่คิดมากเป็นคนที่คิดวางแผนอะไรต่างๆนานาหรือมีความวิตกกังวลไม่ค่อยเชื่อใจใครสักเท่าไหร่นักอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของความคิดอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดที่อาจจะเกิดขึ้นรวมทั้งการไม่ปล่อยวางของคุณซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่อยากจะจัดการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณนั้นปรารถนาทำให้คุณมีความเครียดมากเกินไปก็อาจจะอยากให้คุณนั้นค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขปัญหาไปจะทำให้คุณนั้นไม่เครียดจนเกินไป สำหรับในเรื่องของการงานชื่อเสียงเกียรติยศและความสุขสมหวังของคุณแม้กระทั่งในเรื่องของโชคต่างๆนั้นคุณได้ไพ่พระรามแผงสอนคุณได้ไพ่พระสุรินลาหูและได้ไพ่พระแม่คงคาบ่งบอกได้ว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการงานอาชีพและชื่อเสียงของคุณนั้นมีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้เป็นอย่างดีการงานของคุณนั้นหากใครก็แล้วแต่ที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของ เทคโนโลยีไฟฟ้าพลังงานต่างๆรวมทั้งในเรื่องของการเดินทางการต่างประเทศมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษรวมทั้งใครค้าขายออนไลน์หรือติดต่อทางออนไลน์มีการโฆษณาทางโซเชียลมีเดียคุณมีโอกาสที่จะได้รับชื่อเสียงเกียรติยศหรือเป็นที่รู้จักมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวความสุขตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะสุขสมบูรณ์มากในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้สิ่งใหม่ๆมีประสบการณ์ใหม่ๆเพราะในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มีโอกาสที่คุณจะได้ทำและประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีภายในเดือนนี้ ดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีมังกร ในเดือนสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นเป็นคนที่เก่งวางแผนได้ดีเป็นคนที่ มีความคิดละเอียดรอบคอบวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะส่งผลทำให้การงานและการเงินแม้กระทั่งการบริหารครอบครัวก็จะค่อยๆราบรื่นไปเพียงแค่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากเป็นพิเศษเกินไปสักนิดนึงเนื่องมาจากว่าคุณได้ไพ่พระขันธกุมารบ่งบอกได้ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้ฟังใครสักเท่าไหร่เชื่อมั่นในตนเองและตัวเองนั้นก็บังเอิญทำแล้วประสบความสำเร็จอาจจะทำให้คุณนั้นเชื่อมั่นในตนเองเกินไปสักนิดนึงมองว่าหากคุณรับฟังคนอื่นบ้างและเอาส่วนดีๆของเขามาปรับใช้กับตัวคุณจะยิ่งเสริมสร้างทำให้ความสำเร็จของคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงจังหวะเดือนสิงหาคมนี้ครับ